ตอนนี้ร้านไฟดับค่ะ ดับอยู่ร้านเดียวในงานเลยนะคะ แวะดูก่อนได้ค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรกับกูนักหนาดับอยู่นั่นแหละ โปรไฟดับโปรไฟช็อตค่ะห่อหมกสองแถมหนึ่งเลยนะคะห่อหมกปูห่อหมกกุ้งห่อหมกหมึกค่ะทำไมคนเขาดูกลัวเราอะตอนนี้เรากำลังทำโอกาสให้เป็นวิกฤต เพราะตอนนี้วิกฤตแล้วเพราะไฟดับแล้วคือดับอยู่ร้านเดียวจะบ้าตายข้าวโพดไหมคะข้าวโพดอร่อยนะพี่คั่วใหม่ๆเลยจ้า ล่าสุดช่วยกันขายแล้วตอนนี้ นี่กะว่าไม่ได้แล้วนะคอนเทนต์วิ่งเข้าหาเฉยไฟช็อตช็อตอยู่ร้านเดียว เป็นคนไฟแรงก็อย่างเงี้ยแหละระเบิดเลยจอปูอ้ามาแล้วห่อหมกค่ะไฟมาแล้ว อย่าเพิ่งดีใจเพราะข้างในยังไม่ติดมาแล้วมาแล้วทยอยมาแล้ว แล้วคือใดๆคือโชคดีตรงที่มันดับตอนที่เราเพิ่งมาถึง แล้วถ้าดับตอนที่ใช่ไม่งั้นน้องช็อตแน่ไฟมาแล้วมาพร้อมขายค่ะห่อหมกปูค่ะหอยจ้อปูค่ะ